ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมมีความคิดที่จะหาเงิน 10 ล้านโดยเริ่มจากศูนย์ โดยสิ่งเหล่านี้จะไม่เกี่ยวข้องกับใบปริญญา และไม่เกี่ยวข้องกับการเทรด และก็เดินทางมาสู่อาทิตย์ที่ 3 โอเคทุกคนผมไม่รู้ว่าคุณต้องคิดว่ามันบ้าขนาดไหนที่ภายในอาทิตย์เดียว 7 วันหลังจากที่ผมได้มีการโพสต์แล้วก็ทำ TikTok affiliate 7 วันที่ผ่านมา ผมหาเงินได้ ผมไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่า อยู่ที่ประมาณ 830 บาท ใช่ 830 บาท นั่นคือเงินที่ผมหาได้ภายใน 7 วัน นั่นคือการขยายธุรกิจอย่างแท้จริง ผมคิดว่ามันบ้ามาก เพราะบางคนการเริ่มจากอาทิตย์แรกนั้นมันแทบจะไม่ได้เลย แต่แน่นอนเนื่องจากผมมีทั้งการที่เคยทำ affiliate มาก่อน แล้วก็เคยทำการขายสินค้ามาก่อน แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมใช้คือการใช้สคริปต์โดยการสร้างจาก AI ผมมีการค้นหาสคริปต์จาก AI แล้วผมก็มาปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับคนไทยที่เขาพูดกัน และนั่นก็ทำให้ผมสามารถหาเงินได้ภายใน 7 วันอยู่ที่ประมาณคุณจะเห็นดู ใช่ 830 บาทที่ผมหาได้ นี่ผมซื้อสินค้า 2 ตัวนี้แล้วผมก็เอามารีวิวเองจากที่ผมเคยใช้จริง แล้วมันสามารถขายได้จริงจากการรีวิวที่ผมพูดเพียงแค่สรรพคุณและสิ่งที่ผมใช้แล้วมันดียังไง มันช่วยลดสิวยังไง แล้วมันก็ทำให้ผมขายได้จริงๆ ผมคิดว่ามันบ้ามาก ใช่ เนื่องจากเจลพวกนี้ค่าคอมมิชชั่นมันมากกว่า 15% มันทำให้ผมได้กำไรเยอะมาก แม้ในการขายได้เพียง 11 ชิ้น ผมก็ขายได้เงินค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ 830 บาท ซึ่ง TikTok affiliate ยังไม่ตาย ซึ่งคุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่างที่ผมถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไง คุณสามารถกดย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าที่ผมมีการสอนตั้งแต่การตัดคลิปวิดีโอและการที่มีการใส่แฮชแท็กในการขายสินค้าและมีการเพิ่มลงตะกร้า แน่นอนจนไปถึงการโพสต์ แล้วผมคิดว่ามันบ้ามาก และต่อไปคือเราต้องมาวางแผนว่าอาทิตย์ต่อไปเราจะทำอะไรกันแน่ ผมบอกเลยว่าอาทิตย์ต่อไปเราต้องปรับปรุงอะไรเยอะมากๆ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ผมต้องปรับปรุงทั้งในตอนแรกที่วิดีโอนั้นไม่มียอดวิว เพราะว่าผมพูดน่าเบื่อเกินไป ใช่ผมพูดน่าเบื่อเกินไป ผมพูดแต่สิ่งที่ผมขายสินค้าโดยตรง โดยผมที่ไม่เคยพูดว่าแบบมันดียังไงโดยที่ผม ผมขอโทษตัด คือผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ที่แบบมันน่าดูมากเกินไป มันเป็นการขายสินค้าตรงโดยเฉพาะ โดยเป็นการพูดถึงสรรพคุณ มันคือการรีวิวสินค้า แน่นอนว่าผมจะทำคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจกว่านี้ ทำให้มันดูแบบเป็นไวรัลขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่ามันยาก แต่การที่ทำให้สินค้าเกิดไวรัลขึ้นมา มันจะทำให้ผมได้รับยอดขายอย่างมาก แน่นอนว่าผมยังสามารถหาเงินจากมันได้ต่อ และว่าในอาทิตย์ต่อๆไปหรือหลังจากผมได้เงินเยอะแล้ว ผมวางแผนว่าผมจะเปิดแบรนด์สินค้าแล้วก็เริ่มทำใน TikTok โดยการที่เปิดสินค้าน้อยๆทำแบรนด์แล้วก็เริ่มขยายธุรกิจแน่นอนว่าเราจะหาเงินอีก10 ล้าน ซึ่งมันเยอะมาก ซึ่งผมแน่นอนว่าผมคิดว่าการทำแบรนด์มันทำให้ผมสามารถทำเงินขนาดนั้นได้จริง แต่มันต้องใช้ระยะเวลา อย่างแรกคือผมต้องหาเงินทุนและ TikTok affiliate เป็นอะไรที่ดีมาก ต่อไปสิ่งที่ผมต้องหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ผมต้องมีการเพิ่มสินค้าเข้ามา เพราะว่าสินค้าของผมมีแค่2อย่าง คือแค่2อย่างเนี้ยผมคิดว่ามันแม่งไม่พอ คือผมต้องแบบอาจจะหาแบบโคมไฟหรืออะไรสักอย่าง แน่นอนว่าผมได้ขอตัวอย่างสินค้าฟรีจาก TikTok affiliate ซึ่งมันขอได้แบบฟรีๆซึ่งผมว่ามันเป็นข้อได้เปรียบมากคนที่ทำ TikTok affiliate เพราะคุณจะได้แบบสินค้าที่แบบฟรีอ่ะ คุณได้ฟรีอ่ะ คุณได้ฟรี คุณเพียงแค่ขอสินค้าตัวอย่าง แต่ผมคิดว่าคนพวกนั้นก็ต้องดูโปรไฟล์ของคุณก่อนที่เขาจะส่งสินค้าให้คุณ เพราะว่าถ้าคุณเป็นช่องที่เป็น scam หรือหลอกลวง แน่นอนว่าเขาก็จะไม่ส่งสินค้าให้คุณ แต่ถ้าคุณที่เป็นช่องจริง ไม่ใช่ช่องที่หลอกลวง เขาก็จะส่งสินค้าให้คุณ เพราะงั้นเนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือมันอาจจะน่ากลัวในตอนที่คุณจะแบบว่าเปิดกล้องขึ้นมา เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วคุณก็ต้องแบบว่าถ่ายคลิปตัวเอง แล้วก็รีวิวสินค้า คนที่แบบกลัวกล้อง กลัวไม่มีความมั่นใจแน่นอนนะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากในการทำสิ่งพวกนั้น แต่ถ้าคุณคิดถึงจำนวนเงินที่คุณจะได้รับอะ จำนวนเงินที่คุณจะได้รับ เช่นผม คุณแค่กล้าทำกล้าเสี่ยง ยังไงคุณก็จะได้รับเงินพวกนั้น คุณแค่ต้องกล้า กล้า โอเค อย่างที่เห็นภายใน 7 วันผมได้เงินมาที่ 830 บาท ใช่ โดยที่ผมขายสินค้าเพียงไม่กี่ชิ้น ยอดการขายอะไรเพิ่มขึ้นมาก เพราะว่าผมไม่เคยขายมาก่อน แน่นอนมันเพิ่มเป็น 2,000% เลยด้วย สิ่งที่ผมต้องทำคือผมอาจจะต้องปรับขนาดแล้วก็พยายามลงคลิปให้มากขึ้น แล้วก็ขายสินค้าให้มากขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะหาเงินได้มากขึ้น แล้วมาสร้างแบรนด์สินค้ากัน แน่นอนว่าการทำแบรนด์นั่นคือสิ่งต่อไปที่เราจะทำ แต่ตอนนี้ผมต้องหาเงินเพิ่มจาก TikTok affiliate แน่นอนว่าระหว่างทางนั้นผมก็ได้มองหาแนวทางอื่นๆอีกมากมายในการทำ ซึ่งโหมันก็ยาก มันต้องใช้เวลานานในการหารายได้จากพวกนั้น แต่ TikTok affiliate ผมหารายได้ภายใน 7 วัน 7 วันผมสร้างรายได้ได้แล้ว ซึ่งแม่งโคตรไว ถ้าคุณเป็นนักเรียน คุณต้องได้เงินไปโรงเรียนวันละ100 การทำแบบนี้แน่นอนว่า 7 วันผมได้ 800 กว่าบาท นั่นก็เท่ากับเงินที่ผมต้องไปโรงเรียน แล้วแน่นอนว่าไม่คุณจะเป็นนักเรียนหรือเป็นใครก็ตามคุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ ผมแนะนำให้คุณเริ่มทำได้เลยทันที เพราะว่าหลังจากผมโพสต์วิดีโอนี้ทุกคนก็อาจจะลงมือทำมัน หรือบางคนอาจจะแค่นั่งดูผมแล้วก็ดูความสำเร็จของผมแน่นอนไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะไม่ล้มเลิกจนมันจะประสบความสำเร็จ ใช่การหาเงิน 10 ล้าน แล้วผมรู้สึกหล่อมากเลยช่วงนี้เพราะว่าผมหาเงินได้ภายใน 7 วัน โดยเริ่มจากศูนย์ zero แล้วมาดูกันว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรกันต่อแน่นอนว่ามันจะมี EP ต่อๆไปอีกเยอะมากมายเป็น 10 10 10 ร้อยร้อยเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าผมมองแสงจากไฟแล้วผมรู้สึกว่าหน้าผมโทรมมาก ผมอาจจะทำช่องที่แบบเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเพิ่มนะ ให้ผมมีแรงบันดาลใจในการทำงานและรับสปอนเซอร์ในการดูแลผิวหน้านะครับ ผมไม่เคยได้รับสปอนเซอร์เลย ผมอยากได้สักครั้งนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นช่องน้อยๆ ที่มีคนติดใจน้อยๆ แต่อนาคตผมคิดว่า ผมจะดัง และระหว่างที่ผมมีการโพสต์ลง TikTok แน่นอนว่าผมได้มีการค้นหาเกี่ยวกับคู่แข่งในการสร้างแบรนด์ เพราะว่าไม่ว่าผมจะเริ่มทำอะไรแน่นอนว่าผมจะต้องรู้ในสิ่งนั้นก่อน เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ในสิ่งนั้นแน่นอนการที่คุณเริ่มทำโดยที่ไม่รู้วิธีการที่จะนับ 1 2 3 มันทำให้คุณอาจจะล้มเหลวและพลาดได้ เพราะงั้นเนี่ยผมก็ต้องเริ่มที่จะค้นหาคู่แข่งก่อน เพราะว่าโอ้ในตลาดนี้มีคู่แข่งเยอะมาก แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำแบรนด์อะไร บางทีผมอาจจะทำแบรนด์กางเกงในก็ได้ ใช่ อาจจะเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำ ผมคิดว่าผมเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิหลังจากเริ่มทำคอนเทนต์นี้แน่นอนว่าผมไม่เคยได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าผมมัวแต่แบบหมกมุ่นอยู่กับการหาเงินแล้วก็มันทำให้สุขภาพผมแย่มากแน่นอนว่าหลังจากนี้ผมจะทำช่องแยกมาอีกช่องนึงแล้วก็หลังจากผมโพสต์วิดีโอนี้ผมจะ ทิ้งลิงก์ช่องไว้นะบางทีผมอาจจะแสดงตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้แน่นอนว่าช่องนี้คุณไปติดตามได้เลยผมจะมาวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็จะมาลดน้ำหนักเพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักตัวผมเยอะมากแล้วก็หน้าผมค่อนข้างบวมๆบวมๆใช่มีคนทักผมว่าผมอ้วนด้วยผมโกรธมากนะจริงๆใครเจอผมอย่าทักนะครับผมจริงๆก็พยายามยอมรับความจริงแหละแต่แบบมันยอมรับกันยากอะแล้วผมจะลดน้ำหนักแล้วกันโอเคช่วยได้แล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะทำงานน้อยหน่อยจริงๆผมก็ปกติก็ทำงานผมก็ จริงๆก็ดูสาว จริงๆผมเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากนะเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงยังไงผมต่อให้ผมแบ่งเวลามาออกกำลังกายไงผมก็หาเงินได้อยู่แล้วและที่สำคัญคือผมเวลาว่างผมก็ยังเทรดอีกด้วยเพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะกินเวลาไปนิดนึงแต่แน่นอนว่าผมก็สามารถทำช่องเพิ่มเติมเพียงแค่คุณกดไลค์กดติดตามช่องนี้แล้วก็ช่องด้านล่างหลังจากนี้เพราะว่าผมจะมาออกกำลังกายแล้วก็ดูแลเป็น productivity เลยแหละและแน่นอนหลังจากสัปดาห์หน้าผมคิดว่าผมจะหาเงินได้มากกว่า3ขอโทษผมพูดผิด830 บาทแล้วมาดูกันผมไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้ามันจะหาเงินได้เท่าไหร่แต่แน่นอนตอนนี้ balance เรา830 บาท ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่ตรงไหนนะปุ๊บปุ๊บ โอเคอยู่แถวๆนี้แหละแล้วผมคิดว่ามันเมื่อเทียบจำนวนเงินเป้าหมายของเราแม่งเชี่ยอย่างน้อยเลยแต่ก็ไม่เป็นไร เราหาเงินเองเราหาเงินเองได้เพราะงั้นเนี่ยเราจงภูมิใจกับมันซะ แน่นอนว่าย้อนไปว่า6 เดือนผมยังหาเงินไม่ได้เลย ไม่ 7 วันที่ผ่านมาผมยังหาเงินไม่ได้เลยแล้วตอนนี้ผมหาเงินได้830 บาทจากการทำ TikTok affiliate ถึงแม้ว่าผมเคยหามันได้เป็นแสนก็ตามโอเคถ้าคุณชอบวิดีโอจากนี้จากผมผมอยากให้คุณกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดติดตามช่องใหม่ผมด้วยที่ผมจะมาออกกำลังกายใช่ผมจะออกกำลังกายจริงๆแล้วผมจะสอนเคล็ดลับซึ่งผมบอกก่อนว่าผมเป็นมือใหม่ในการออกกำลังกายผมไม่ค่อยรู้อะไรและเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันเหมือนกับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมเป็นมือใหม่ในการหาเงินและเราจะมาหาเงินด้วยกันใช่หาเงินจากศูนย์ซึ่งยากมากๆแล้วผมคิดว่าการออกกำลังกายจากศูนย์ก็ยากมากๆและการออกกำลังกายผมคงไม่ทำ challenge หรอกให้แบบเป็นนักเพาะกล้ามเลยนะผมไม่ชอบหุ่นแบบนั้นผมชอบหุ่นแบบ clean ๆเรียวๆแม้ว่าตอนนี้ผมจะดูอ้วนๆตันๆหน่อยก็ตามนะแต่ก็แน่นอนสาวๆชอบโอเคไงขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามผมแล้วผมจะทำคลิปวิดีโอแบบนี้มาอีกแน่นอนว่ามันต้องมีอีกเราจะไม่ล้มเลิกจนกว่าเราจะทำมันได้10 ล้าน ใช่10 ล้าน จากศูนย์ ผมควรไปออกกำลังกายจริงๆนะหน้าผมบวมมากเลย เรื่องคิดว่าหน้าผมบวมหรือเปล่าช่วยแสดงคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็อย่าด่าผมเยอะมากผมเป็นคนอ่อนไหว จุ๊บจุ๊บ บาย